สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Left four Dead โฟร์ นะครับผม ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้ มานานหรือเปล่าวะ คือเกมมันก็เพิ่งเปิดอะแต่ไม่ได้เล่นนานก็ไม่แปลกนะครับ perk นะครับ แนะนำเป็นมีด เพราะว่าแทงทีเราแตกนะฮะ คือปกติมันจะใช้มือต่อยไป
What the fuck are we gonna do? They're everywhere!
We survived the collapse. We can survive this.
Rover two, this is Hope one. Do you copy?
Hey, General.
Need all cleaners back at the Ville. Pronto.
กด Q เพื่อ mark
Yes, sir.
นั่นแหละ
Hope one out.
Home sounds so good right now. See that?
On me.
จริงๆยาก็สำคัญนะครับ แต่ช่างมันไปก่อน
Grenade!
I'll take this.
Did you hear that?
อุ๊ย ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ หรอ
Cover me, reloading!
เหี้ยอะไรวะน่ะด้านในอ่ะ
Need to find a good vantage point. See how bad it is.
ทำไมกูโดนวะ มาทุกทีไม่เห็นเคยโดน
Hmm.
เว้ย ของดี
Taking this.
เทคนายเงินโอ้เทคนายอันนี้ด้วย แม็กแดงยัดเข้กูยิงเพื่อนไปเนี่ย
S M G here.
Cover me. Reloading.
Come on, man. That shit hurts.
Through here.
You trying to get yourself killed?
เก็บเงิน
That's it, Dottie.
Ammo here.
Hear that?
ยิงกด V ได้ กด V ได้ กด V ได้กด V กด V แหลกๆ แต่ว่าไม่ใช่ว่าตีแล้วไม่เสีย stamina นะ เสียนะ stamina อ่ะยิงเพื่อนได้นี่หว่าลองยิงดูครับ เผื่อมาหมดผิด
When you've got time, people,
Oh.
reloading.
Keep a tight formation.
คือถ้าใครอยากเล่นแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ Left four Dead อะเออ เนี่ยแทนได้เลย เหมือนเลย แต่ก็ภาพสวยกว่า
You need this more than I do.
นะครับแดกสเปคกว่าเยอะ
Ammo over here.
จริง
Need this.
It's like the collapse all over again.
Come on. We need to keep moving.
Handgun!
เพื่อนกำลังเปิดอยู่นะครับ ปืนโง่ๆเราไม่เอาแล้วกัน
Firecrackers!
โอ้
Let's do this.
ตาย
Keep it tight.
โอ้เยอะ เยอะจัด
Grenade here.
Reloading! Well, what do you know? Axe here.
บอกเพื่อมีขวานนะฮะ
Hmm.
เราสามารถมาร์คของได้อย่างที่บอกด้วยการกด Q เกมนี้เป็นเกมร่วมมือ แต่ผมอยากจะโซโล่เพราะว่ามันท้าทายดี
Locked.
ทู คิว ด้วย ทู คิด มันล็อก
Reloading!
Come on, one for all and all for one, et cetera, et cetera.
ไอ้เหี้ยกด ผิด คือแบบไปชินเกม อื่นว่าต้องกด
Right between the eyes.
C อ่ะ เออ ชินเกมอื่น
This way. Just what I wanted.
มึงตีกูทำไมอ่ะ โอ้โห แล้วหมอกอย่างเยอะ
Gotta patch myself up.
Is anyone still out there? We need help. They've got us trapped.
เกมนี้ คือแบบอย่ายิงอีกานะ
It's okay, we hear you.
ครับ แต่ ทำไมหมอกมันลงเยอะขนาดนี้วะ
Oh, thank God.
เนี่ย
We thought we were the only ones left. We could really use some assistance. We're, we're pinned down in the old...
นี่อะไรเนี่ย
Need this.
Reload!
It's not me. It's definitely you.
อุ๊ย
Gun's dry.
ล่วง
Gotta reload. Stick to the center and you'll be fine.
แงกูเป็นซอมบี้ด้วย
No shape for a fight right now.
Ammo here.
เฮ้ยบอท เออเฮียละ
Too bad.
Shotgun!
ไปทำฝูงอีกา
Need that.
ซอมบี้ก็จะมาเพิ่มอย่าง ล้นหลาม
Done for now. Let me know if you see any meds.
Loader! Incoming!
Need to reload.
Reloading!
ไปเลยเพื่อน
Ammo over here.
ไปเพื่อนวิ่งวิ่ง มึงจะมาติดอะไรกันล่ะ ก็แค่วิ่งขึ้นมา
Don't want to die out here! Ammo!
Hear that?
สวย จบ จบ อี พี แรก
You can make it. Safe room's not much farther.
เอ้ย มึง ไอ้เหี้ย อันนี้คือ gameplay นะครับ นี่คือ gameplay เนาะ ก็ใครอยากยิงอะไรมันๆ สนุกสนุกก็ประมาณนี้แหละ ก็ซื้อมาเล่นกันได้นะครับ ราคาก็พันกว่าบาทนะ พันห้า พันหรือพันเก้าร้อยบาทสักอย่าง ลืมนะครับ แต่นี้เป็น Open Beta เนาะ ก็ไปหาโหลดฟรีกันได้ที่ Steam นะครับผม ตัวเต็มยังไม่ออกเนาะ โอเค สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวรอเกมนี้ part สองเลย